สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้นะคะ วันนี้เปิดตลาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง นะคะ ราคาทองคำอ่อนตัวลงมาแต่ว่าไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ แล้วก็สามารถดีดกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้นะคะ ทำให้มีแนวโน้มจะแกว่งไซด์เวย์ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ ส่วนราคาน้ำมันก็ร่วงลงมานะคะ ซึ่งนักลงทุนก็ผิดหวังผลการประชุมระหว่างรัสเซียกับซาอุดิอาระเบียนะคะ ซึ่งออกมาเพียงแค่ตรึงปริมาณการผลิตเท่านั้นนะคะ ส่วนหุ้นจีนสามารถบวกได้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดหวังว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้จะออกมาค่อนข้างมากนะคะ ในช่วง สองทุ่มครึ่งก็จะเป็นจำนวนขออนุญาตสร้างบ้านใหม่ แล้วก็จำนวนการเริ่มสร้างบ้านใหม่เดือนมกราคมนะคะ ดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนมกราแล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตไม่รวมอาหารและพลังงาน สามทุ่มสิบห้าก็จะมีอัตราการใช้กำลังการผลิตแล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมกราคม ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ ถ้าดูในกราฟราย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ ยังสามารถ ยืนเหนือเส้น moving average หนึ่งร้อย ได้นะคะ ก็ มีแนวโน้มว่า จะแกว่งไซด์เวย์นะคะ ซึ่ง กรอบความเคลื่อนไหวนะคะ แนวรับแรกก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน การดีดขึ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ อาจจะเป็นจังหวะให้ เปิด short ลงมานะคะ หรือว่าใครมีต้นทุนต่ำก็อาจจะปิดทำกำไรบริเวณนี้นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำใน ช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ